อัปเดต อัปเดตนะคะ TikTok นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงอายุขั้นต่ำนะคะ ตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไปนะคะ เพราะฉะนั้นระวังนะคะ หากมีเด็กๆหรือเราไปไลฟ์สดด้านนอกนะคะ จริงๆแล้ว TikTok ก็มีมาตรการมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ประกาศวันที่ ยี่สิบสาม เดือน สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง นะคะ และก็เวลาที่สายไลฟ์สดนะคะ เวลาเราไปไลฟ์นอกสถานที่ระวังมีเด็กๆเข้ามา หรือแม้แต่การแต่งตัวเรานะคะ ที่บ่งบอกถึงว่าเป็นเด็กระบบ เอ ไอ ยังไงก็คือ เอ ไอ นะคะ เพราะฉะนั้นก็ควรระมัดระวังด้วยนะคะ วันนี้อัปเดตมาให้ทุกคนได้เห็นนะคะ ว่ามีประกาศในการไลฟ์สดเรียบร้อยแล้วนะคะ จาก TikTok นั่นเองนะคะ หวังว่าทุกคนจะได้รับข่าวสารกันทั่วหน้านะคะ เพื่อยืนระยะในยุทธของเราให้มันมั่นคงนั่นเองนะคะ ขอบคุณค่ะ